บอกว่า ตายเลยแมวนี่ <laughs> ก็เป็นคนพูดภาษาของแมวภาษา แมวปนเราตายเลยสิตายก็จะ มีพระตายมา 2-3 องค์แล้วเลือดแตกปากแตกดำออกตาย ถ้าว่าเลือดจะแตกออกตามปากตามจมูกเส้นเลือดอะไรมันจะแตกเลยสมองตาย มีวิธีเดียวคือเลิกปฏิบัติ ไม่ได้คำตอบ ไม่มีทางอื่นเลยมีแต่บอกว่าตาย ผมก็มานั่งคิด คิดมันก็หัวมันจะแตก คิดได้คำเดียวว่ายังไงเราก็ตาย เราไม่ควรกลัวหรอกกับความตาย นึกต่อไปว่า ถ้าไม่มีทางเลือกเราจะเพ่งให้มันตาย เพ่งไปให้มันเลือด แตกออกทางจมูกทางปากทางปากทางดังให้มันตายมับอยู่นี้คิดในใจ ไอ้เรื่องที่จะไปอย่างอื่นไม่เอาละลงมือมาไกลขนาดนี้ คิดว่าไม่ต้องกลัวสำหรับตาย แต่คิดหาทางที่จะ ดีอยู่นี่มีไหม ตรงนี้เองมันทุกข์เอามากๆขนาดเนี้ย ต้องคิดหาทางหาครูบาอาจารย์ไปไหนก็ไม่มีทางออก ทีนี้ก็ตัดสินใจว่าตายมันตาย ตายให้มันตายไปเลยจะเพ่งให้มันตายมันปวดไปเลยเรื่องปวดเนี่ยให้มันหัวแตกปุ๊ออกมานี่ไม่ได้ตายเลยตรงเนี้ย เขาคิดอย่างนั้น ก็นั่งเพ่งทำว่า มันปวดประดังประเดกันมา เอาให้มันตายอะไรอย่างเงี้ย จิตมันก็กระวนกระวายอยู่